สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกเรื่องราวเรื่องหนึ่ง เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับ ที่ทั้งน่ากลัวแล้วก็ชวนให้คิดตามเยอะเหมือนกัน ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับ ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องนี้มาจากบันทึกของคนที่เจอมาเองเลย เขาเล่าในชื่อเรื่องว่า บ้านร้างสุพรรณวิญญาณแค้นที่พรากเพื่อนรัก ผู้เล่าเนี่ยใช้ชื่อว่าหนุ่มนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองไล่เรียงเรื่องนี้กันดูสำรวจไปพร้อมๆกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตามที่เขาเล่ามา แล้วก็อาจจะลองดูว่า เอ๊ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในเรื่องนี้หรือเปล่า คือตอนอ่านครั้งแรกก็ยอมรับว่ารู้สึกเอ่อขนลุกนิดๆนะครับ มันทั้งระทึกทั้งแบบไม่สบายใจ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ครับ เรื่องมันเริ่มจากตัวผู้เล่าเองคือคุณหนุ่มเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทอยู่สองคนชื่อเอ็มกับต้น ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับกำลังคึกคะนอง สนใจเรื่องเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ชอบหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ที่สำคัญคือชอบท้าทาย ชอบพิสูจน์ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเรื่องนี้มันมาจากการที่พวกเขาได้ยินเรื่องบ้านร้างกลางทุ่งนาที่สุพรรณนี่แหละครับ ได้ยินมาว่าแบบเฮี้ยนมาก
อ๋อ ที่เขาว่ากันว่าน่ากลัวมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณว่าเฮี้ยนจนไม่มีใครกล้าแม้แต่จะชี้ไปทางนั้น อะไรทำนองนั้นเลย ไอ้คำพูดนี้นี่แหละครับ มันเหมือนไปจี้ใจดำกลุ่มนี้เข้าพอดี ก็เลยเกิดความคิดอยากจะไปเอ่อลองของกันขึ้นมา
อืมคำว่าลองของนี่น่าสนใจนะคะ ในวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกสนุกหรือความอยากรู้อยากเห็นของวัยรุ่นอย่างเดียว แต่มันมีความหมายแฝงอยู่คือ การท้าทายอำนาจบางอย่างที่เรามองไม่เห็น การไปทดสอบอาถรรพ์หรือเขตแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งมันมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าทำนองนี้เยอะมากเลยนะคะไอความอยากพิสูจน์ด้วยตัวเองเนี่ย
ใช่เลยครับ และก็นั่นแหละครับ ด้วยความอยากลองของนี่เอง คืนนั้นพวกเขาก็ไม่รอช้าเลย ขับรถกันไปเลย มุ่งหน้าไปบ้านร้างที่ว่า ผู้เล่าเขาบรรยายภาพไว้ชัดเจนมากนะครับ คือเป็นชนบทสุพรรณตอนกลางคืน มันก็จะเปลี่ยวๆหน่อย ถนนลูกรังเข้าไปกลางทุ่งนา แล้วก็ไปเจอบ้านไม้เก่าๆ ตั้งอยู่โดดเดี่ยวเลย
แค่ฟังบรรยากาศก็น่ากลัวแล้วนะคะ
ครับ แล้วพอเข้าไปในตัวบ้านเนี่ย เขาบอกว่าสัมผัสแรกเลยคือ ขนลุกซู่ อากาศมันเย็นเยือกทั้งนั้นที่ข้างนอกเป็นหน้าร้อน แล้วก็มีกลิ่นอับชื้นแรงมาก ฝุ่นหนาเตอะ เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ผุๆ พังๆ แล้วก็เสียงไม้ลั่น เอ็ดอาดอาดตลอดเวลา มันคงกดดันน่าดู
อืม บรรยากาศแบบนี้มันส่งผลต่อจิตใจได้ง่ายเลยนะคะ
ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของแต่ละคนครับ คุณหนุ่มกับคุณเอมเนี่ยเริ่มรู้สึกกลัวจริง ๆ แล้ว แต่เพื่อนอีกคนคือคุณต้น กลับหัวเราะแบบดูไม่กลัวเลย แถมยังเดินสำรวจไปทั่วบ้านอีก จนไปเจอห้องหนึ่ง ที่ผนังมันมีคราบสีน้ำตาลเข้มๆติดอยู่ ผู้เล่าบอกว่าเหมือนเหมือนรอยเลือดเก่าๆ ที่มันฝังแน่นลบไม่ออก
โห
ครับ หนุ่มกับเอ็มนี่ใจคอไม่ดีแล้ว แต่ต้นเนี่ยแทนที่จะกลัวกลับตะโกนท้าทายออกไปดังลั่นเลย ประมาณว่าถ้ามีผีจริง ๆ ก็ออกมาเลย ไม่กลัวหรอกอะไรแบบนี้ แล้วผู้เล่าก็ย้ำเลยนะครับว่า เหตุการณ์แปลกๆ มันเริ่มขึ้นทันที ทันทีหลังจากคำท้านั่นแหละ
การท้าทายตรงๆแบบเนี้ยเอ่อในมุมมองความเชื่อมันเหมือนเป็นการประกาศตัวเลยนะคะว่าเราไม่เชื่อ แล้วเราก็พร้อมจะลบหลู่ มันคือการก้าวล่วงเข้าไปในอาณาเขตของเขา แล้วก็ท้าทายอำนาจเขาโดยตรง ไม่ใช่แค่เข้าไปดูเฉยๆ อันนี้มันยกระดับการเผชิญหน้าขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าพอสิ้นเสียงท้าของต้นได้แป๊บเดียว ประตูไม้เก่าๆบานหนึ่ง มันค่อยๆ แง้มเปิดออกเอง เสียงดังเอียด แล้วก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าครับ ดังตึก ตึก ตึก มาจากมุมมืดๆ พวกเขาก็ส่องไฟฉายไปดู แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ เป็นร่างผู้ชายสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้น หน้าซีดเผือดเลย ดวงตานี่ขาวโพลนไม่มีตาดำ แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ คอเขาเอียงพับไปด้านข้างแบบผิดรูปผิดร่างมาก คุณหนุ่มถึงกับใช้คำว่า มันไม่ใช่คน
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ
ตอนนั้นคือแตกตื่นกันหมดแล้วครับ เอ็มตะโกนลั่นเลยว่าหนี หนุ่มกับเอ็มก็วิ่งสุดชีวิตออกจากบ้าน ต้นก็วิ่งตามมาติดๆ แต่มีจังหวะหนึ่งที่หนุ่มหันกลับไปมองพอดี คือตอนที่ต้นกำลังจะกระโดดข้ามรั้วบ้านออกมานะครับ หนุ่มเห็นเหมือน เหมือนมีเงาดำๆคล้ายๆ รูปคนเกาะอยู่บนหลังของต้น เหมือนพยายามดึงตัวไว้
โห มีเงาตามออกมาด้วย
ครับ แต่แป๊บเดียวต้นก็เหมือนสะบัดหลุดออกมาได้ แล้วก็วิ่งตามเพื่อนๆไปขึ้นรถ รีบขับหนีออกมาจากตรงนั้นเลยแบบไม่คิดชีวิต
รายละเอียดเรื่องลักษณะที่ปรากฏตัวนี่คล้ายๆ กับเรื่องเล่าผีที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ทั้งรูปร่างที่ผิดปกติ บรรยากาศที่เปลี่ยนไป แต่ที่มันเอ่อทำให้เรื่องนี้น่ากลัวขึ้นไปอีก คือภาพเงาดำที่เกาะหลังตอนหนีนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่แค่เจอแล้วจบ แต่มันเหมือนการบอกว่าวิญญาณนั้นตามออกมาด้วย ซึ่งไอ้ความเชื่อเรื่องวิญญาณตามติดเนี่ยมันฝังอยู่ในสังคมไทยเรามานานแล้วนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ไปลบหลู่หรือไปท้าทายอะไรที่ของเขา
แล้วการตามติดที่ว่าเนี่ยมันก็ส่งผลกับคุณต้นเร็วมาก แล้วก็รุนแรงมากด้วยครับ ผู้เล่าบอกว่าคืนต่อมาเลย ต้นก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะหน้าต่างห้องนอน ดังก๊อกก๊อกก๊อกแต่พอเปิดไปดูก็ไม่มีใคร จากนั้นก็เริ่มฝันร้ายครับ ฝันเห็นผู้ชายคอเอียงคนเดิมซ้ำๆทุกคืน มานั่งทับอกมาบีบคอจนหายใจไม่ออก
อืม อาการฝันร้ายนี่พบได้บ่อยในคนที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจนะคะ
ครับ แต่มันน่ากลัวกว่านั้นตรงที่ พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ย ต้นเจอรอยช้ำจริง ๆ ที่คอ เป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมือเลย หนุ่มกับเอ็มก็เริ่มสังเกตเห็นเพื่อนเปลี่ยนไป ดูหวาดกลัวตลอดเวลา นอนไม่ค่อยหลับ กลางคืนก็ชอบโทรมาหาเสียงสั่นๆ บอกว่ารู้สึกเหมือนไอ้ตัวนั้นมันตามมาอยู่ใกล้ๆตลอด สภาพร่างกายก็คือทรุดโทรมลงเร็วมากครับ
ตรงนี้เราจะเห็นภาพที่มันซ้อนกันอยู่ คือระหว่างคำอธิบายทางจิตวิทยา กับคำอธิบายทางความเชื่อนะคะ ในมุมจิตวิทยาอาการพวกนี้ฝันร้าย ความหวาดกลัว รอยช้ำที่ไม่รู้ที่มา อาจจะถูกมองเป็นเอ่อ พี ที เอส ดี หรือภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญได้ แต่ในกรอบความเชื่อของบ้านเรา นี่คือสัญญาณชัดเลยว่า ถูกผีตาม ถูกวิญญาณร้ายรังควาน ซึ่งเป็นคำอธิบายที่คนไทยจำนวนมากเข้าใจและให้ความหมายกับมันมากกว่า
ใช่ครับ แล้วด้วยความเชื่อแบบหลังนี้แหละ ที่ทำให้หนุ่มกับเอ็มทนดูเพื่อนไม่ไหว สุดท้ายก็เลยตัดสินใจพาต้นไปพึ่งทางธรรม พาไปหาหลวงพ่อที่วัดแห่งหนึ่ง พอหลวงพ่อเห็นสภาพต้นปุ๊บ ท่านก็บอกเลยว่า เออ มีวิญญาณตามมาจริง แล้วไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดาด้วย แต่เป็นวิญญาณแรงแค้นที่หมายเอาชีวิต คือแรงมาก
โห แรงถึงขั้นหมายเอาชีวิตเลยเหรอคะ
ครับ หลวงพ่อบอกว่าแรงมาก ท่านก็เลยแนะนำทางแก้ทางเดียวที่พอจะช่วยได้ คือให้ต้นบวช
การเข้าวัดการบวชก็เป็นเหมือนกลไกหนึ่งในสังคมไทยนะคะ ที่ใช้รับมือกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นภัยเหนือธรรมชาติ เชื่อกันว่าการอยู่ในผ้าเหลืองในศีลในธรรม จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากพวกวิญญาณร้ายได้ เป็นที่พึ่งทางใจด้วย
ตอนแรกต้นก็ยังลังเลนะครับ แต่สุดท้ายก็ยอมบวช เพราะหวังว่าอย่างน้อยผ้าเหลืองน่าจะช่วยคุ้มครองได้ ช่วงแรก ๆ ที่บวชเป็นพระต้นแล้วเนี่ย ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นจริง ๆ นะครับ ท่านดูสงบลง สีหน้าก็ดูผ่อนคลายขึ้น หนุ่มกับเอ็มก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ดูเหมือนจะได้ผลนะคะช่วงแรก
เหมือนจะ แต่ว่าความสงบมันอยู่ได้ไม่นานครับ พระต้นเริ่มกลับมามีอาการอีก ท่านก็เล่าให้หนุ่มฟังว่า ตอนนั่งสมาธิเนี่ยจะเห็นภาพผู้ชายคอเอียงคนเดิม มายืนอยู่ตรงมุมศาลาจ้องท่านด้วยตาแดงก่ำเลย ไม่กระพริบตา แล้วภาพมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน
แม้จะอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็ยังเห็นนะคะ
ครับ ยังเห็นอยู่ แล้วก็มาทิมเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุด คือตอนทำวัดเย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระรูปอื่นๆกำลังสวดมนต์กันอยู่เนี่ย จู่ๆพระตนก็หมดสติ ล้มฟุบลงไปกลางศาลาเลย แล้วร่างกายก็เริ่มชักเกร็ง ดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนกำลังถูกบีบคอแรงๆ พระรูปอื่นก็ตกใจ พยายามเข้ามาช่วยสวดมนต์ไล่ แต่แล้วพระต้นก็ลืมตาโพลงขึ้นมา ดวงตาท่านแดงก่ำเลย แล้วก็พูดออกมาด้วยเสียงที่มันแหบต่ำ ไม่ใช่เสียงท่านเองอะครับ พูดว่ามันเป็นของกู มึงเอาไปไม่ได้
โอ้ นี่คืออาการที่เรียกว่าผีเข้าหรือถูกสิงเลยใช่ไหมคะ
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ เพราะคำพูด น้ำเสียง ท่าทาง มันไม่ใช่พระต้นเลย ทุกคนที่อยู่ในศาลาตอนนั้นคือขนลุกซู่ไปตามๆกัน กว่าท่านจะสงบลงแล้วสลบไป ก็ทำเอาแตกตื่นกันทั้งวัด
จุดนี้น่ากลัวและน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะมันท้าทายความเชื่อเรื่องอำนาจคุ้มครองของศาสนสถาน หรือแม้แต่ผ้าเหลืองโดยตรงเลย การที่วิญญาณร้ายซึ่งหลวงพ่อบอกว่าเป็นวิญญาณแรงแค้นด้วยเนี่ย สามารถตามเข้ามาคุกคามได้ถึงในวัด แล้วยังแสดงอำนาจถึงขั้นสิงร่างพระได้อีก มันบอกได้เลยว่าพลังอาฆาตนี่รุนแรงมากจริง ๆ อาจจะถึงขั้นที่ว่าการป้องกันตามความเชื่อปกติอาจจะเอาไม่อยู่ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะคะว่า พลังของแรงแค้นนี่มันมีขีดจำกัดไหม หรือว่าการป้องกันทางศาสนามันมีเงื่อนไขอะไรที่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่า
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น พระต้นก็ยิ่งเงียบขรึมเข้าไปใหญ่เลยครับ หนุ่มเล่าว่า ภายนอกดูนิ่ง ๆ ก็จริง แต่เขารู้ว่าเพื่อนอาการไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะว่าต้นก็ยังบอกอยู่ว่า ไอ้เงาดำๆนั่นมันยังอยู่ยังตามติดไม่ได้ไปไหน จนกระทั่ง คืนสุดท้าย คืนนั้นประมาณตีสามหนุ่มได้รับโทรศัพท์จากพระต้น ปลายสายเนี่ยได้ยินแต่เสียงหอบหายใจหนักๆเลยครับ เหมือนคนกำลังจะขาดใจ แล้วก็มีเสียงแผ่วๆลอดมาบอกว่า มันมาแล้ว มันอยู่ในกุฏิกู แล้วสายก็ตัดไปเลย เหลือแต่ความเงียบกับความรู้สึกสังหรณ์ใจที่ไม่ดีมากๆของหนุ่ม
โอ้ เป็นสัญญาณสุดท้ายที่น่ากลัวมากค่ะ
เช้าวันรุ่งขึ้น หนุ่มกับเอ็มก็รีบไปที่วัดทันทีเลยครับ ไปเรียกพระต้นที่หน้ากุฏิก็ไม่มีเสียงตอบ จนต้องให้พระรูปอื่นมาช่วยกันเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นก็คือ พระต้นนอนแน่นยิ่งอยู่บนที่นอนแล้วครับ ดวงตาท่านเบิกกว้าง ปากอ้าค้างเหมือนจะร้องแต่ไม่มีเสียง และที่ชัดที่สุดคือ ที่ลำคอ มีรอยช้ำดำเข้มเป็นรอยนิ้วมือหลายรอยทับกันแน่นหนา ชัดเจนมาก
สิ้นใจในลักษณะนั้นเลยเหรอคะ
ครับ หลวงพ่อที่วัดท่านเห็นสภาพก็ได้แต่ส่ายหน้า บอกแค่ว่า วิญญาณที่มันแรงแค้น ต่อให้บวชก็อาจจะไม่รอดหรอก ถ้ามันหมายจะเอาชีวิตจริง
เป็นคำพูดที่ยืนยันโศกนาฏกรรมเลยนะคะ
ๆ ครับสำหรับคุณหนุ่มผู้เล่าเรื่องนี้เนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดมันทิ้งบาดแผลไว้ในใจเขาใหญ่มาก เขายังรู้สึกผิดอยู่ตลอด เชื่อว่าความคึกคะนอง การไปลองของวันนั้นมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนต้องตาย แล้วผลกระทบมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เขาบอกว่าจนถึงทุกวันนี้ บางคืน เขาก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้า ตึกตึกตึก เหมือนเสียงที่ได้ยินในบ้านร้างหลังนั้น เดินวนเวียนอยู่รอบๆตัวเขา
ยังตามหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำ
เหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความผิดพลาด ความสูญเสียที่มันไม่เคยหายไปไหนเลยครับ ถ้าจะให้สรุปจากมุมของคนเล่าเรื่องนี้เลยนะครับ แก่นของมันก็คือคำเตือนจริง ๆ นั่นแหละคำเตือนที่แรงมาก เตือนว่าอย่าไปท้าทายในสิ่งที่เราไม่รู้จัก ไม่เข้าใจหรือมองไม่เห็น สิ่งที่ดูเหมือนความกล้าหรือแค่อยากลอง มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
เป็นบทสรุปที่ทำให้เราต้องหยุดคิดตามเลยนะคะ เรื่องเล่าแบบนี้มันมักจะทิ้งคำถามไว้ให้เราเสมอ มันสะท้อนความกลัวอะไรในใจเราหรือเปล่า ความกลัวต่อสิ่งลี้ลับ ความตาย หรือว่ากลัวผลของการกระทำตัวเอง หรือว่าเรื่องเล่าพวกนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจในสังคม ให้เราเคารพสถานที่ เคารพกฎเกณฑ์บางอย่าง หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าไอ้เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความกล้าหาญกับความประมาท หรือความอยากรู้กับความคึกคะนองที่มันอาจจะนำภัยมาสู่ตัวเนี่ย จริง ๆ แล้วเส้นนั้นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ชวนให้ผู้ฟังแต่ละคนลองนำกลับไปขบคิดในมุมของตัวเองดูนะคะ